พี่แหวนเองโดนผลกระทบน้ำท่วมอะไรบ้างนะคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่โดนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะยังไม่โดน ก็มีโรงงานของคุณพ่อก็โดนบ้าง แต่ว่าที่บริเวณบ้านอยู่ที่อโศกก็ยังไม่โดน ก็ลุ้นอยู่แต่คาดว่าคงจะรอดแล้ว <laughs> ภาวนาอยู่เสียวอยู่เหมือนกันค่ะ
อื ม หายหน้าหายตาไปสักพักเนาะไม่ค่อยได้ออกงานเพราะน้ำท่วมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันมีข่าวว่าแบบว่าเหมือนแบบซุ่มคบหนุ่มคนนึงอยู่แต่ว่าไม่ค่อยอยากเปิดเผยหลังจากที่เรา
ใช่ด้วยค่ะ <laughs> โอ้
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
แบบ เคยมีเรื่องความรักอะไรมาแบบหลายครั้งเหมือนกัน
รักเธอเสมอ
ก็
The Musical จะเริ่มการแสดงในเวลา 10 นาทีข้างหน้าค่ะ
จริงๆ ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็อยู่ที่เกาหลีเป็นเดือนเลยประมาณนั้นที่แรกไปงาน Seoul Fashion Week ที่นู่นแล้วก็
ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงละครได้แล้วค่ะ
ทีนี้พอกำลังจะกลับคุณแม่ก็บอกไม่เป็นไรนะลูกอยู่นู่นเลยก็ได้ เพราะว่าสถานการณ์ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยู่ที่นู่นแล้วก็เลยทำงานที่นู่นไปด้วย ก็ตอนนี้ก็เปิดร้านอาหารไทยนะคะ อยู่อิเทวอนประมาณนั้นก็
Dear ladies and gentlemen,
จะเปิดจริง ๆเดือนหน้าอะไรอย่างงี้แล้วก็
รักเธอเสมอ The Musical
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะหลายๆอย่างฝั่ง
will be start in 10 minutes.
นู้นเพราะตอนนี้เราก็ไม่อยากจะ
Please, you are welcome.
เรียกได้ว่าเอาเงินออกนอกประเทศอย่างเดียวอยากเอาเงินเข้าประเทศเยอะๆมากกว่า
Thank you.
ก็เลยไปมองแบบว่าลู่ทางธุรกิจก็ได้เริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างที่นู่น แต่ว่าไม่ได้ไปซุ่มคบอะไรที่หายไปเป็นเดือนอะไรขนาดนั้นไปทำงานที่นู่นค่ะ
ไม่ได้คบกับใครเลยใช่ไหมคะตอนนี้มีหนุ่มๆคุยด้วยไหม
ก็ คุยมันก็ต้องมีนะแบบว่าผู้หญิงเราก็นิดนึงแต่ว่าไม่ได้คบกับใครเป็นตัวเป็นตนอะไรขนาดนั้นนะคะ
เห็นว่าเหมือนแบบเราคบอยู่แต่แบบไม่กล้าเปิดตัวเพราะเหมือนแบบมีข่าวอะไรแบบนี้
นะ ก็ถ้ามีแบบว่าถ้าสมมุติว่าใครที่เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยพอจะแบบจริงจังก้าวไปอีกขั้นได้ก็อาจจะต้องดูสักพักใหญ่ๆอะประมาณนั้น แต่ว่าเราไว้เก็บเงียบๆแล้วค่อยเปิดตัวทีเดียวแบบแจกการ์ดเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้แบบว่า
อื ม
เรียกว่าตอนนี้ก็คือคุยกันอยู่กับมีคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีหลายๆคนหนุ่มๆหลายๆ
ก็ไม่ได้เจาะจงคนเดียวนะคะ ก็แบบว่าเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง ก็อาจจะมีคุยเป็นพิเศษแบบว่าสองสามคนหรือแบบอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้แบบอุ๊ยแบบคนนี้ที่เราจะแบบว่าเหมือนกับจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้
เขาว่าเป็นหนุ่มในวงการจริงหรือเปล่าคะ
วงการเหรอก็
ในวงการ
<laughs> ไม่บอกนะ
อ่า
แล้ว
พูดบอกว่าถ้าบอกออกมา เราก็รู้จักกันเลยว่าเป็นคนในวงการ
ไม่ได้บอกไม่ได้ระบุว่าเป็นในวงการนะประมาณนั้นให้รอดูละกันอะไรอย่างงี้ไม่เดี๋ยวจะแบบสาวความไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้คนก็จะเริ่มเกิดการคาดเดาเอ้ยคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ให้รอดูไปก่อนละกัน
เขาบอกว่าที่พี่แหวนไม่ค่อยอยากจะเปิดตัวเพราะว่าเข็ดกับความรักครั้งเก่าแล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหาแบบว่าไม่อยากให้พวกเราโฟกัสกันที่เรื่องตรงนี้อย่างนี้
ก็นิดนึงด้วยนะว่าจริงๆแล้วแบบเราก็ไม่ได้จะทำตัวแบบโอ้โหเป็นแบบซูเปอร์สตาร์แบบปิดบังเรื่องความรักอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันยังไม่ใช่จริงๆขนาดแม้กระทั่งคราวที่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเปิดตัวไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนเลยค่ะมันเป็นแบบว่าอาจจะด้วยกับว่าสังคมจับจ้องด้วยอะไรอะไรหลายๆอย่าง
อืม
มันก็รู้สึกกดดันเรานิดนึงอะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากให้เราปล่อยสบายๆแล้วก็ให้รู้สึกแบบว่ามั่นใจจริงๆแล้วเอาแบบพิมพ์การ์ดแจกแล้วอาจจะแต่งวันนี้วันนี้อะไรอย่างนี้แล้วเราค่อยแบบเปิดตัวดีกว่า
คุยกันมานานแค่ไหนแล้วคะสนิทกันมากน้อยแค่ไหน
<laughs> แบบพูดมันระบุเป็นเจาะจงมันบุคคลเลยนะประมาณนั้นก็
เออ
ก็สักพักรู้จักกันมานานนะมีทั้งที่รู้จักมานานและไม่รู้จักมานานเราไม่ได้แบบระบุคนเดียวประมาณนั้นอะไรอย่างนี้ก็ ค่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อันนี้ยังไม่มีใครมาวินว่างั้น
มีวาวินไหมก็มีบ้างประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่อยากแบบฟันธงไว้คนนี้นะอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุยังไม่ถึง30ยังไม่แต่งงานก็ดูแบบดูไม่ได้ว่าเอ้ยแบบจะขึ้นคานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นเราก็มีเวลาอีกสักพักหนึ่งตอนนี้ก็ขอแบบใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อนละกันพอเลข3จริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อยโอเคแต่งกับคนนี้
อ่า
<laughs> แล้วแบบอะไรอย่างนั้นค่อยแบบฟันธงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างนี้อ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้คนจะจับจ้องเป็นพิเศษว่าพี่แหวนจะคบกับใครอย่างเงี้ยเวลาเรามีเวลาไปไหนเรามีหวาดกลัวอะไรอย่างงี้ไหมครับกับสื่อที่จับตามองเรา
อ่าใช่
ก็ จริงๆมันก็ไม่เชิงหวาดกลัวนะคะแต่ว่าก็มันก็อยู่กับการวางตัวด้วยอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างซึ่งแบบว่าถ้าสมมุติจับภาพแล้วไปกินข้าวกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เฉยๆแต่ไม่ได้แบบไปเดินจูงมือหรือแบบอะไรอย่างงี้กุ๊กกิ๊กขนาดนั้นก็โอเค
อย่างนี้กลัวจะเดินกับหนุ่มอื่นแล้วจะเป็นข่าวหมดเลยหรือเปล่าคะเพราะเราก็โสดเลย
ก็แบบว่าคือจริงๆถ้าไปแบบฉันเพื่อนจริงๆอย่างเงี้ยไปแบบว่าเหมือนก็เจอกันไม่ได้มาแบบกอดเอวหรือแบบอะไรอย่างงี้มันก็โอเคนะคาดว่าหลายๆคนเห็นภาพแล้วก็เอ้ยเราก็ต้องเป็นมีเพื่อนผู้ชายได้มั่งเราก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าจะมีเพื่อนผู้ชายไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีความว่าสักเมื่อไหร่ดีคะแต่งงานอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ดีเหรอ
มีใกล้ๆไหมคะ
ก็ อยากให้เป็นเลข3แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวเยอะมากเป็นมา7งานแล้วมีต่อคิวอีก5งานเพื่อนแบบนี้จะรอให้ครบ20ก่อนเหรอเออไม่แน่นะสัก20งานแล้วค่อยเป็นเจ้าสาวเองอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ยังไม่รู้สึกอยากแต่งนะมันอาจจะมีช่วงที่ว่าเอ้ยอย่างตอนนู้นอายุ26แล้วเราก็เอ้ยถึงแก่การเวลาต้องแต่งก็เออแต่งก็ได้แต่ว่าพอเหมือนผ่านตรงนั้นมาแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยจะรีบทำไมเพราะว่าเรายังต้องอยู่กับคนนี้ไปอีกแบบ40-50 ปีแบบอีกตลอดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่เราได้มีชีวิตของตัวเองจริงๆเนี่ยก็อยากจะมีความสุขกับช่วงเวลานี้ให้นานที่สุดค่ะ
เรียกว่าคราวนี้ถ้าเกิดไม่ชัวร์แน่ๆเนี่ยไม่บอกว่าไม่เปิดตัวแน่นอนไม่ว่าเป็นใครแน่นอนประมาณนี้
<laughs> ไออย่างนั้นดีกว่าเราก็ไม่อยากปิดโอกาสเราด้วยเพราะว่ารอบนี้เนี่ยคาดว่าถ้าเกิดฟันธงกับใครแล้วก็คงจะต้องแบบของจริงแล้วคราวนี้ประมาณนั้น
อืม
แล้วหนุ่มยังไงครับที่จะสามารถเอาชนะใจเราได้
<laughs> ส่วนยังไงชนะเอาใจเราได้ก็น่าจะที่เป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะค่ะชอบคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่แบบว่ายังไงเป็นคนเก่งเพราะเราก็จะรู้สึกว่าเราเคารพในตัวเขาแล้วพอเราเคารพในตัวเขาเราก็จะรู้สึกเกรงใจขึ้นมาเองประมาณว่ามันก็ถ้าใครจะคบกับใครเนี่ยก็ต้องมีความเคารพเกรงใจกันบ้างซึ่งแหวนเนี่ยเป็นคนที่แบบ
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รักเธอเสมอ The Musical จะเริ่มการแสดงในอีก 5 นาที
เหมือนกับค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงเงี้ยถ้าผู้ชายเอาไม่อยู่เขาก็คงจะปวดหัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงละคร